Krukook Artman เสนอ สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman กลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้ครูกุ๊กก็พบศพอีกแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะเป็นศพอะไรครับไปชมกันเลยครับ ครับเราพบศพก็คือหอยทากนะครับ นี้เราพบศพ โดน น่าจะเป็นรถเหยียบนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ไปจัดงานศพให้กับหอยทากนะครับ เราจะไปรดน้ำศพกันก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บศพกันก่อนเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะไปเก็บศพหอยทากกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็ จะเดินทางไปเก็บศพ โดย น้องปังปอนครับขุนเขา มาช่วย ในร่วมการเก็บศพ
เนี่ยครับศพ
ตอนนี้ นี่คือศพนะครับ เก็บไป เพื่อไปรดน้ำศพไป แล้วก็จะ นำศพไปรดน้ำศพกัน ในลำดับต่อไป แล้วก็ขึ้นไปที่ ระเบียงของเรา วันนี้ครูกุ๊กก็สอนพิเศษด้วย ก็เลย ให้ปังปอนกับขุนเขามาช่วย ในพิธีรดน้ำศพ นะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบพิธีรดน้ำศพกันในลำดับต่อไป อุปกรณ์อย่างที่หนึ่งนะครับก็เป็นกระบอกใส่น้ำนะครับสำหรับรดน้ำศพนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตะเกียบนะครับสำหรับเอาไว้คีบศพนะครับใส่ หีบศพนะครับ ไปก็จะเป็นพานนะครับ ใส่ศพของ หอยทากนะครับ เดี๋ยวก็จะ ใช้น้ำลดลงไปข้างในนะครับ ส่วนหีบศพของเราก็เป็นกระดาษลังเหมือนเดิม นี่คือภายใน ใช้ลังประกอบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แปะลวดลายลงไป ครับเดี๋ยวเราจะไปชม การรดน้ำศพกันลำดับต่อไปเลยนะครับ ครูกุ๊กก็ขอให้หอยทาก ไปสู่ภพภูมิที่ดีสู่สุคตินะครับและมาเกิดใหม่ไวๆนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ รดน้ำศพเป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปเราก็จะ นำศพ ไปบรรจุใส่หีบศพนะครับแล้วก็ไปประกอบพิธี บำเพ็ญกุศล ในลำดับต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะคีบศพ นำไปใส่ หีบศพนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาโลง ครับก็บรรจุศพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัด สถานที่ในการบำเพ็ญกุศล หอยทากกันต่อไปเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับครูกุ๊กก็ได้จัดพื้นที่ ในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม หอยทากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับครูกุ๊กก็จะ ก่อพิธี การสวดพระอภิธรรมเดี๋ยวก่อนจะไปสวดนะครับเราก็จะไปชม อุปกรณ์นะครับสำหรับการจัดงานศพในครั้งนี้กันก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ในการ บำเพ็ญกุศลกันก่อนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็น ธูปเทียนนะครับเคารพศพนะครับธูปหนึ่งดอกเทียน2เล่มนะครับ พวงหรีดอะไรแด่สัตว์โลกนะครับมี2ด้านนะครับด้านซ้าย และก็ด้านขวานะครับเพื่ออะไรแด่สัตว์ต่างๆที่ ได้ล่วงลับนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับก็จะเป็นพาน วางพระไตรนะครับสำหรับบังสุกุลนะครับ มีผ้าทอดไป ที่หีบศพนะครับเพื่อทำการบำเพ็ญกุศล มีดอกไม้ประดับที่หีบศพนะครับ พานตั้ง โลงศพนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะครับประดับเพื่อความสวยงามนะครับมีด้านซ้าย และก็ด้านขวานะครับเป็นรูปปลาแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวงหรีดนะครับไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ก็เป็นรูปของหอยทากนะครับ ฟื้นไม่มี และหนีไม่พ้นนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของรายละเอียด ในจุด ตั้งศพ ของหอยทากนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของโต๊ะหมู่และ ที่นั่งของพระคุณเจ้านะครับ ในส่วนนี้ครับก็จะเป็น ที่สำหรับสวดนะครับของพระคุณเจ้านะครับจำนวน4รูปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับตั้งอยู่ส่วนกลางนะครับ แจกันนะครับปั้นด้วยดินไทยนะครับมีเป็น ดอกไม้ปลอมนะครับมีอยู่2ด้านนะครับ โต๊ะหมู่ก็ใช้โฟมทำนะครับนี่ก็เป็นธูปเทียน เคารพนะครับจุดบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็โต๊ะหมู่นี้ก็ทำไว้เป็นโฟมนะครับ นี้พระคุณเจ้าก็ ยังไม่มานะครับ ในส่วนของ อาสนะนะครับก็เป็นอาสนะที่ทำด้วยกระดาษแล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ด อันนี้ก็ใช้ผ้านะครับในการเย็บนะครับคุณแม่ก็เย็บให้นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรารอพระคุณเจ้า มาถึงบริเวณที่จัดงานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสวด พระอภิธรรมให้กับท่านหอยทากนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็มาถึงบริเวณที่จัดงานบำเพ็ญกุศลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูกุ๊กก็จะ จุดธูปเทียนนะครับเคารพศพนะครับ ก่อนที่เราจะ เริ่มการสวดพระอภิธรรม เดี๋ยวเราไปจุดธูปเทียน กันก่อนเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญประธานในพิธีนะครับ จุด ธูปเทียนเคารพศพนะครับ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ในขณะนี้ ประธานในพิธี ก็ได้เริ่มจุด ธูปเทียน เคารพศพ ก่อนที่เราจะเริ่ม พิธีการสวดพระอภิธรรม ให้กับหอยทากนะครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มการสวดพระอภิธรรมกันเลยนะครับ
กุศล ธัมมัง
อกุศล ธัมมา อัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมา อนุปา
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ การสวดบำเพ็ญกุศลนะครับหอยทาก ก็วันนี้การจัดงานศพก็จัดได้แบบเรียบง่ายนะครับเพราะว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในเวลา 16 นาฬิกานะครับ ก็จะมีการ ประชุมเพลิงนะครับหอยทาก ก็อย่าลืมติดตามชม ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับในการ ประชุมเพลิงหอยทากนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ